เยอะบ่อยแล้วยังไงเฮ้ยเราจะทำตัวเร็วนะครับ โดยการเป็น stalker ตาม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 
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปดู trailer ใหม่ล่าสุดมาของ Stalker 2 ผมเลยไปเช็ค Steam Page ของ Stalker 2 แล้วผมก็ใจแตกไปทันทีเพราะว่า
I'm ready to suck a cock.
ภาคใหม่ก็ยังไม่ออก ภาคเดิมก็ไม่มีอารมณ์เล่น แต่จริงๆแล้วมีอีก2ภาคที่ยังไม่เล่นนะ แต่ยังเล่นภาคเดิมไม่จบ ผมก็เลยเบื่อเลยไปนั่งดู YouTube เล่นๆ แล้วผมก็ไปเจอกับคลิป Stalker หนึ่งที่มันดูน่าสนใจมาก โดยคลิปนั้นพูดถึง mod ของ Stalker mod หนึ่งที่มีชื่อว่า Stalker Anomaly
อีแมมเฮ้ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อิติปิโสภะ
โดย Stalker Anomaly นั้นมันเป็น mod ที่ ไม่เรียกว่า mod ไม่ได้ดีว่ามัน เป็นเกมแยกของตัวเองเลย เพราะว่า Stalker Anomaly นั้นไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเกมหลักในการเล่น แต่สามารถโหลดเข้ามาในเครื่องได้เลย ก็แค่โหลดอะ แค่นั้นแล้วก็ติดตั้ง run exe run dx อะไร แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากก็เล่นไปแค่นั้นแหละ โอ้ยเอาอีกแล้ว พนักงานส่งของที่เป็นเด็กใหม่ของสโลวิทโดนลักพาตัวไป อยู่ใกล้ๆ checkpoint โอเคไม่ไปทำอีท่าไหนวะให้โดนจับ ให้โดนรวบตัวไปแบบโง่ๆ
Sup, bitches?
หมู โอ้ยหมูป่า หมูป่าโอ้ยหมู มาดิวะ เห็นละ ตายดิวะ What the fuck ผมยิงมาอย่างนั้นเลย น่ากลัวไอ้พวกมึงเนี่ย ตายเนี่ย เฮ้ยมันยังไม่ตายเดี๋ยวกูจะปิดจ็อบแบบเคิร์ตโคเบนอ่ะ โอเคมาช่วยเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว ตามกูมาถ้ามึงอยากมีชีวิตไอ้สัตว์ โอ้ยมันยิงกันนะ ไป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  กูยิงมันเอง ยังไงดีวะ
เมื่อวานน่ะมันมีคนบอกให้ผมสอยดาวตัวเองเว้ย แล้วรู้ป่ะ ผมทำได้ว่ะ
What the ไอหมูป่า no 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 นี่แหละโอ้ ตายเดี๋ยววะ โอ้ย what the โอ้ย มีแล้วโอ้มีแล้ว เฮ้ย โอ้ย what the fuck ตายเดี๋ยววะ โอ้ย ตาย
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
What in the goddamn?
โอ้ what the fuck โอ้ เอาฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน แม่งไปไม่ถึงไหนเลือดจะไหลออกหมดตัวเนี่ย โอ้โว้โว้ What the fuck โอ้ยเผลอกด Alternate F4
Steven about to come.
อะไรของมึงเนี่ย คือ AI มันบั๊ก นี่ไงมีที่ปิด ปิดตรงนี้ โอเค ปิดเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาปืนกูขึ้นมา เอาปืนกูขึ้นมา เอาปืนกูขึ้นมา โอ้ โอ้ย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  หนีอีกอย่างมาเจออีกอย่าง โอ้ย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  ตายดิเอ้ย โดนกู
แม่หมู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 โอ้ซูซูซี่ซี่ปาทังกี้สกิบิด้าซูซูซ่าซ่าปาทังก้าสกิบิดี้ซูซูซี่ซี่นกหมีสกิบิด้า
For a night. I ain't bitch, I'm a knight. Slicing the rock with a knife. Gon' get blasted with my pipe. Open window for a night. I ain't bitch, I'm a knight.